ค่ะขอบคุณค่ะ ไม่ไม่รู้ว่าไม่รู้จักเหมือนกันตรงร้านก๋วยเตี๋ยวปลานั่นนะคะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ พอดีเคยมาพักตอนนั้นแล้วก็ว่ามันสะดวกเราไป ค่ะ ใช่ใช่ ไม่ใช่ว่าแหล่งพักหรอกใกล้ท่ารถ
เนื่องจากเนื่องจากเคยเหมารถแล้วไม่มีรถบอก
ตรงนี้เขาเอาให้ ไม่ทานข้าวเหรอคะ อ๋อ อ๋อค่ะ จ้าขอบคุณค่ะเดินทางให้อร่อย ค่ะค่ะเดี๋ยวจะมารบกวนรอบหน้า ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ
ข้าพเจ้าทุกๆคนไม่ว่าท่านจะอยู่ในภพภูมิไหนก็แล้วแต่ปลดปล่อยกรรมเจ้ากรรมนายเวรปลดปล่อยดวงวิญญาณ ให้ก้าวเข้าสู่ศาสนาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อความพระศรีรัตนตรัย
ปิด
เฮ้ยไม่มีไม้ขีดเลย อัตระกชันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสา สุนันตุสักขโมคทัง สักเคกาเมจะรูเป คิริสิขรตเตจันตลิเค วิมาเน ทีเประเทจะคาเม ตารุวนาคหาเนเคหวัทุมหิเขเต ภุมมาจายันตุเทวา ชาลาทาลวิสเมยะขคันธาภานาคา ดิทันตาสันติเก ยังมุนิวรวจานังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอายัมปทันตา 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 ข้าพเจ้าขอเชิญญาณบารมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติมีสมเด็จองค์พุทธปฐมเป็นต้นตลอดถึงสมเด็จพระมหาสมณโคดมขอเชิญญาณบารมีอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณที่พระองค์ทรงตรัสรู้ดีตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองมีพระธรรม แปดหมื่นสี่ พระธรรมขันธ์เป็นต้นขอเชิญญาณบารมีอริยสงฆ์สาวกเจ้าของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ผู้เป็นอัครสาวกอัครสาวิกา ผู้เป็นเอตทัคคะทุกๆด้านตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติขอเชิญญาณบารมีพระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ขอเชิญญาณบารมีพระโพธิสัตว์เจ้าพระมหาโพธิสัตว์เจ้าผู้จะได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณมีสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามวศรีอรเมตไตรเป็นต้นขอเชิญญาณบารมีเหล่าเทพเทวดาทุกภพทุกชั้นทุกภูมิญาณบารมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ทั้งหลายญาณบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายวันนี้ข้าพเจ้าได้พาพุทธบริษัททั้งหลายได้น้อมตั้งพานบารมีเพื่อน้อมถวาย สุกุศลนี้แด่พระแม่นางสุพรรณกัลยาเพื่อนำพาจิตวิญญาณปลดปล่อยเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายที่พระนางได้ เสียสละชีวิตและก็มีบ่วงกรรมที่ต้องปลดปล่อยวันนี้ได้ตั้งพานบารมีเพื่อน้อมถวายให้พระนางได้เข้าพระองค์เสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามวศรีอริยเมตไตรและได้บวชเป็นภิกษุณีในยุคนั้นและก็ได้บรรลุมรรคผลนิพพานในศาสนาของพระศรีอริยเมตไตร พร้อมเหล่าพาพุทธบริวารทั้งหลายได้เข้าเฝ้าพระองค์ท่านในการทำพิธีในครั้งนี้ขอความสำเร็จจงบังเกิดมีแก่สรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงไม่ว่าท่านจะอยู่ในภพภูมิใดก็แล้วแต่อยู่ในเบื้องล่างเบื้องบนเบื้องสูงเบื้องต่ำเบื้องซ้ายเบื้องขวาตลอดทุกทิศาตลอดบทแสนแปดหมื่นจักรวาลจงเป็นส่วนที่มีความสำเร็จในการในครั้งนี้และในครั้งนี้ข้าพเจ้าได้อัญเชิญธาตุสี่ดินน้ำลมไฟซึ่งเป็นธาตุดินที่เกิดจากสถานที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงตรัสรู้ประสูติแสดงธรรมและปรินิพพานธาตุน้ำได้นำน้ำศักดิ์สิทธิ์จากบ่อที่พระองค์ทรงสงสนานที่พระเชตวันเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้ไปอัญเชิญมาธาตุดินธาตุไฟก็ได้อัญเชิญมาจากเมืองบาดาลจากแม่น้ำโขงเป็นธาตุทองธาตุเงิน และธาตุลมเป็นธาตุที่พวกเราได้ใช้สืบต่อลมหายใจบรรจุลงไปในธาตุสี่ดินน้ำลมไฟนี้และได้บรรจุอาการสามสิบสองขอให้เราสรรพสัตว์ทั้งหลายได้มีอาการครบสามสิบสองมีธาตุสมบูรณ์ที่น้อมเข้าเฝ้าองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบรรลุมรรคผลนิพพานในศาสนาพระศรีอริยเมตไตรด้วยกันทุกคนทุกท่านทุกคนเทอญในวันนี้ปู่พันวังจะได้ทำพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ได้น้อมถวายเป็นเครื่องบูชาแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าขอความสำเร็จจงบังเกิดมีแด่ในการทำพิธีในครั้งนี้ด้วยเทอญ
สาธุ สาธุ สาธุ
สากยานะนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปะลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสะพพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนาคตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิทัง ริสุปทาคินังกายกัมมังวาจากัมมังปทาคินังปทาคินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาคินังปทาคินานิกัตตวานลพันตเพ ปะทังโภคะเลอภิเสเกสะปะพุทธานอาคาปโตปโมทเตสุนาคตังสุมังคลสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโม จะสุเยทังพรหมจาริสุพันตเท ปะทาคิเนชยันโตโพธิยาโมเลสากยานังธโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยานสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลนาปทาคินานิกัตตวานล ปะเท ปะทาคีเนชยันโตโพธิยามูเลสากยานังนันทิวัฒเอวังตวังวิชโยโหวิชยาสุชยมังคะเลอปราพระมจาริสุปทาคินัง กัมมังวาจากัมมังปทาคินังปทาคินังมโนกัมมัง เตปทาคินาปทาคินานิกัตตวานลพันตเท ปทาคิเนชยันโตโพธิยามูเลสากยานังนันทิวัฒโตปโมทเตสุนาคตังสุมังคลังสุปาภาตัง สุขโนสุโมโหโตจะสุยีทังพระมจาริสุปทาคินังกายกัมมัง กัมมังปทาคินังปทาคินังมโนกัมมัง ปทาคินาปทาคินานิกัตตวานลพันตเท ปทาคิเนภวตุสาภมังคลานุภาเวนัสทาโสทีภวันตุเต สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา
เรียนเชิญบรรดาท่านที่เคารพทุกท่านครับ
มิ กราบลงกราบครับ
ช่วยประชาสัมพันธ์ต่อๆไปด้วยนะครับ ก็อยากจะขอยืมบิณฑบาตน้อยๆของท่านนะครับ ช่วยประชาสัมพันธ์ด้วยให้ให้เราด้วยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวตะกี้เดี๋ยวนะเดี๋ยวจะขึ้นบายสีให้ปู่